สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำของเล่นสนุกๆจากฝาน้ำอัดลมนะคะ นั่นก็คือเรือใบจิ๋วค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูส่วนประกอบที่ใช้กันก่อนนะคะ ก็จะมีฝาน้ำอัดลมค่ะ ดินน้ำมันนะคะ กระดาษค่ะที่เราจะทำเป็นใบเรือนะคะ กรรไกร กาว และคัตเติ้ลบัดนะคะ วันนี้พี่อ้อมจะใช้ในส่วนของก้านนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของใบเรือกันก่อนเลย เราก็จะพับกระดาษให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะใช้ความกว้างคูณยาวอยู่ที่4คูณ4เซนติเมตรค่ะ ตัดแบ่งครึ่งเราก็จะได้กับสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นใบเรือค่ะ เสร็จแล้วก็นำคัตเติ้ลบัดมาตัดส่วนที่เป็นสำลีทั้งสองด้านออกไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงสำลีออกไปให้หมดเลย หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันแทนก็ได้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทากาวได้เลยนะคะ ที่ใบเรือค่ะ เราก็ทากาวไปที่ใบเรือได้เลย เราจะทาที่บริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะนำตัวคัตเติ้ลบัดติดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราก็นำก้านของคัตเติ้ลบัดติดเข้าไปเลย เราก็จะได้ในส่วนของใบเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ในระหว่างที่รอให้กาวแห้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวเรือกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ติดเข้าไปที่ตรงกลางของฝาน้ำอัดลมได้เลยค่ะติดให้อยู่ระหว่างตรงกลางเลยนะคะ ถ้าเราติดเอียงเรือก็จะเอียงแล้วก็จะทำให้เรือจมได้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนดินน้ำมันเราจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเรือก็จะหนัก เรือก็จะจมอีกเช่นกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใบเรือปักลงไปที่ดินน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็จะได้กับเรือจิ๋วที่แสนน่ารักแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถเลือกสีของฝาน้ำอัดลมได้ตามใจชอบเลยนะคะวันนี้พี่อ้อมก็ใช้3สีเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เรือจิ๋วของพี่อ้อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปลอยน้ำแล้วค่ะ คุณผู้ชมลองนำไปทำเล่นกันดูนะคะ